สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะโค้ชจันนะคะ จากช่องรายการ duangpayakorn ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงชะตานะคะ ในช่วงวันที่ 17 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะและเกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนก่อนอื่นเลยค่ะ ชาวราศีตุลค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ 2 ค่ะ 3 4 นะคะ 5 6 7 8 9 ค่ะ 10 11 12 ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของใครนะคะ ถ้าหากว่าใครฟังแล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัว สอบถามเข้ามานะคะที่ LINE @duangpayakorn ค่ะ โอเคค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ชาวราศีตุลนะคะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้เรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ เน้นย้ำในเรื่องของการเข้าใจ เน้นย้ำในเรื่องของการนำไปใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เหมาะมากสำหรับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ที่บางท่านกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ หรือว่าอาชีพหลักของตัวคุณเองนะคะ คอร์สไพ่ออนไลน์ตอบโจทย์ทุกคนนะคะ ท่านที่มีความสนใจสอบถามเข้ามานะคะที่ LINE @duangpayakorn ค่ะ โอเคค่ะและนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ ประจำวันที่ 17 มีนาคมถึงวันที่ 31 มีนาคม ปี 2564 ค่ะ ก่อนอื่นค่ะเรามาทราบก่อนว่าชาวราศีตุลเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร ชาวราศีตุลต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็มีเรื่องความอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ คือบางทีตัดสินใจแบบนี้บางทีก็เปลี่ยนไวนะคะ แล้วแต่อารมณ์จับทางไม่ค่อยถูกแต่เป็นคนฉลาดค่ะ และไพ่ประจำตัวชาวราศีตุลคือไพ่ Justice ในเรื่องของความยุติธรรม เป็นไพ่ตัดสิน เป็นเรื่องของความยุติธรรม เรียกได้ว่าชาวราศีตุลเนี่ยมีความยุติธรรมในหัวใจนะคะ ไม่เอาเปรียบใครและไม่ให้ใครเอาเปรียบนะคะ พร้อมที่จะมีเหตุและผลในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญที่มีและเกิดขึ้น หรือว่ามีผู้คนให้การเชื่อใจเขาค่ะว่าขอคำแนะนำในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ เขาก็จะตัดสินใจด้วยเหตุและผลเสมอนะคะ ไม่เอาอารมณ์หรือความคิดเห็นส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีตุลนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างไรคะตัวตนของคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ต้องบอกก่อนว่า สถานการณ์สิ่งต่างรอบตัวคุณในช่วงระยะเวลานี้นะทั้งเรื่องการงานการกระทำหรือการแสดงออกของผู้คนเป็นสีไม้เท้าเป็นเรื่องของความสุขเป็นเรื่องของความสำเร็จเป็นเรื่องของความพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะและมีความสุขในการเติมเต็มในเรื่องราวทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณในช่วงระยะเวลานี้มีความสุขกับสภาพที่เป็นอยู่เรียกได้ว่าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราดูเรื่องของตำแหน่งการงานกันหน่อยนะคะการงานของคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้าค่ะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการให้ความรู้นะคะชาวราศีตุลเป็นเนื้องานหรือเป็นการกระทำหรือมีความเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้คำแนะนำการบอกการสอนหรือเป็นการ นำเสนอบางสิ่งบางอย่างนะคะให้กับผู้คนที่อยู่แวดล้อมตัวคุณหรือในขณะเดียวกันตัวคุณเองอาจจะเข้าไปนะคะไปแวดล้อมหรือไปพบใครบางคนที่เป็นบุคคลที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนเก่งฉลาดในการทำงานนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้ต่างๆรอบตัวไปหมดเพราะฉะนั้นค่ะเมื่อคุณได้มีโอกาสต่างๆเหล่านี้ค่ะบอกนั่นนะคะเรื่องการงานการกระทำขอให้คุณโฟกัสที่ผลลัพธ์ค่ะเมื่อคุณได้มีโอกาสได้เรียนรู้หรือว่าได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อผู้คนหรือเพื่อตนเองนะคะคุณต้องโฟกัสที่ปลายทางของสิ่งนั้นเพราะสี่เหรียญมาคือการ โฟกัสหรือการแบบมองถึงเป้าหมายของคุณว่าคุณทำเพื่ออะไร และคุณจะได้อะไรกลับมาบ้างในเรื่องของความสุขในเรื่องของความสำเร็จเพราะนั่นค่ะจะส่งผลให้คุณมีความสำเร็จเกิดขึ้นโฟกัสเยอะๆในเรื่องของความสุขโฟกัสเยอะๆในเรื่องของความสำเร็จความสำเร็จก็จะตามมาด้วยเช่นกันค่ะปรับความคิดในเรื่องต่างๆในสิ่งที่เราโฟกัสนะคะในสิ่งที่เรามีเป้าหมาย Star มาคือความสำเร็จความโดดเด่นในสิ่งที่ทำเดินทางคุยเจรจากับใครก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องนั้นๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันที่แม้ว่าบางครั้งจะมีความเหนื่อยล้าอยู่บ้างกับการที่เราจะต้องนำพาคนในครอบครัวหรืออาจจะต้องเป็นเสาหลักของทุกๆคนทั้งบริวารลูกน้องหรือคนในออฟฟิศหรือคนญาติพี่น้องทุกอย่างคือเราค่อนข้างจะจุดเด่นมีจุดเด่นในตัวเองนะแล้วก็เป็นเสาหลักในการที่จะดูแลช่วยเหลือผู้คนบางครั้งอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าเกิดขึ้นบ้างนะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะปลายทางคุณต้องการให้คนในครอบครัวมีความสุขสิ่งที่ท้ามาคือให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรามีความสุขครอบครัวมีความสุขตัวคุณเองก็มีความสุขด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราดูเรื่องของรายรับรายได้นะคะหรือว่าการเงินกันนิดนึงนะคะรายรับแรกคุณได้ไพ่9ถ้วยค่ะคุณค่อนข้างพึงพอใจและมีความสุขกับรายรับรายได้ที่เป็นอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะถึงแม้ว่ามีภาระหน้าที่ในเรื่องของรายจ่ายสูงรับเยอะก็จ่ายเยอะรับขวาก็ออกซ้ายนะแต่คุณก็เต็มใจทำอย่างที่บอกค่ะว่าตัวตนคุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า รายรับมาเยอะแต่คุณก็ support คนในครอบครัวอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะดูแล นะคะจากการบริหารทุกอย่างอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเป็นค่าใช้จ่ายตายตัวที่คุณต้องใช้จ่ายแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวคุณก็มีความสุขนะคะเพราะว่าทำให้คนในครอบครัวมีความสุขปลายทางคุณก็มีความสุขฉะนั้นระมัดระวังแล้วกันค่ะหากว่าจะต้องนำเงินบางส่วนไปต่อยอดไปทำอะไรเพิ่มเติมขอให้หยุดคิดนิดนึงแล้วก็ลองไตร่ตรองก่อนค่ะเพราะแปดดาบมันเป็นเรื่องของระมัดระวังเรื่องของปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดจากการลงทุนร่วมกันกับใครหรือการต่อยอดทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้กับคนอื่นนะระวังปัญหาที่มันอาจจะส่งผลกลับมาหาคุณทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งเหล่านั้นได้ก็ให้เช็คให้ตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วค่อยลงทุนก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เราดูเรื่องของความรักอันนี้ดีนะคะความรักคนมีคู่ค่ะคนมีคู่คุณได้ไพ่ราชาถ้วยต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาการเติมเต็มซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแบ่งปันช่วยเหลือให้แนวคิดให้วิธีการเป็นกำลังใจเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้งคนรักนะคะร่วมในเวลาเดียวกันในเวลานี้นะเพื่อทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าครอบครัวมีทิศทางที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นคนโสดนะคะช่วงนี้ได้8ดาบถ้าเป็นไปได้ก็ความรักหยุดคิดก่อนละกันค่ะแล้วก็ กลับมาอยู่กับตนเองก่อนนะเพราะบางครั้งเราอาจจะเพิ่งแบบเลิกลาหรือแบบยังต้องการใช้เวลาทบทวนอะไรบางอย่างกับตนเองกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอยู่นะคะทบทวนหัวใจอย่าเพิ่งเปิดใจรับใครในช่วงระยะเวลานี้ไม่เช่นนั้นสิ่งที่คุณเปิดใจอาจจะเป็นปัญหามาพัวพันคุณภายหลังได้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกนิดนึงค่ะดูสุขภาพร่างกายกันนิดนึงนะคะกับอุปสรรคที่อาจติดขัดได้ สุขภาพร่างกายค่ะก็เรื่องของความอึดอัดใจนะ ปัญหารุมเร้าแล้วก็โรคกล้ามเนื้อต่างๆของการแบกรับภาระต่างๆกล้ามเนื้อปวดเมื่อยต่างๆการนอนไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอผู้ทำงานเยอะระวังโรคเครียดโรคกังวลถามหานะโรคไมเกรนนะคะมีความอึดอัดใจต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็การช่วยเหลือแบ่งปันใครในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ทำด้วยความพอดีนะทำด้วยความพอดีให้ใจให้เงินหรือให้ความสุขก็ทำด้วยความพอดีในสิ่งที่คุณสามารถแบ่งปันช่วยเหลือได้นะคะจะได้ไม่กระทบกระเทือนตัวเรามากนักในช่วงระยะเวลานี้ปลายทางค่ะบอกได้เลยนะสิ่งต่างๆที่คุณได้ลงมือทำมาทั้งหมดจะเกิดความสำเร็จขึ้นและเป็นความสำเร็จที่เกิดจากการลงมือทำด้วยตัวคุณเองแบบค่อยเป็นค่อยไปคุณจะพบว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะและนี่คือทิศทางดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมขอฝากท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ